เจ็บเจ็บแต่ไม่ตายตัวหาอะไรไม่รู้สีดำๆ โอเค อะไรอะพี่ตุ๊
อะไรสักอย่างหนึ่งอะกูวิ่งผ่านมาแล้ว
ไม่รู้ไม่ชี้ตอนนี้
ยิงสู้กับมันอยู่ดิ
หลัง พี่ดิ
พวกพี่เฝ้ากันตรงนั้นงั้นเดี๋ยวผม
เรียบร้อยมึงเสร็จกูแล้ว
เข้าห้องกันเลย
เฮ้ยมึงเข้าสีเขียว
มีเจคโก้ด้วย
ฉันเห็นเพื่อนปิง
อยู่ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
หัว โอเคเข้า
ฟิวขึ้นบันไดไปแล้ว
อุ้ยยังขี้โป้เดือดวางพอดี
เคโม
พี่ทีมผมวาง พี่เติมมาส่งผม นั่น นี่อยู่ชั้นบน
โอ้ยอยู่ลูกสองลูกสองลูกสอง มีคนถอย
โอ้ย
เพื่อนระวัง ที่หลังเข้า
เออ
ว่าแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เอา
อ๋อมันลงมาตรงนี้
ไม่ไหวพี่กันไม่ไหวกันไม่ไหวห้องนี้กันไม่ไหว
ห้องนี้กันยากตายใครเป็นคนออกแบบให้เอาห้องนี้ไว้
ชุด
ซอฟ
มอนตี้มอนตี้ฟิวมอนตี้
นี่ไงที่ผมเถียงกับพี่แจ็คเกอร์สีเหลือง
น่าเกลียด
แต่มอนตี้อย่างงี้ชอบชอบนี่
ลืมไปไง
ข้างหลังข้างหลัง
พี่สุดเกลียดนะ
อ๋อแม่งไล่ค่ะแม่งไล่หาพี่สุดอยู่
Hello.
นิ่งเลยเมื่อกี้นิ่ง
สีสวยจังแต่ละคนสีสวยกันจัง
เรียกฝั่งนี้ให้หน่อย
โอเคโอเคไป
ไปเลยไปเลย
ยิงเมลูซี่ให้หน่อยแบบเมลูซี่หน่อย
เอ้า
มันดูยัดจังจะมากจริง
หมดแม็กเลยก็ได้พี่ กูนอนตัวเนี้ย
ให้อาซามิไปแอบก็ได้นะ
อ่ะสตูอยู่นี่
มีด้านนอกอยู่แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เรื่องนี้
โอ้แต่ละคน
ได้จริงเว้ย
อะไรที่ต้องการ ระวังนะ
ระวัง C4 นะ
เจาะรูได้เดี๋ยวเจาะรู
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโอ้ไม่ยิงให้ผมก่อนเลย แป๊บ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  C4 C4 C4
มาสี่มาสี่มาสี่ โอ้
ห้องน้ำอะไรมี เอาเลยเอาเลยเอาตัวประกันไป
ไปเลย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 
cover cover cover
โอ้
ไปละโว้ย
ยิงนี่มันตัวพลิกเกมเลยนี่ว่ะ
โอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
Imposter
วิดีโก้ไงพี่
อินดิโก้
SCP เหรอพี่หนึ่งอะไรวะ
speed hack
hack โอ้โหด่า hack ด้วย
The fuck
แต่
ผมอยู่ตรงนี้
จะแปะเดี๋ยว
หลังแรกดูขอบตัว
จะแปะที่สี่มุมใช่ไหม
เอาจริงดิเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ
อ่ะ เอาอย่างงี้กูเอาตาม
เอาว่าไงว่างั้นนะไปไป
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
เอาให้สุด
เอาให้สุด
เอา
ตรงนี้
จบที่เราแพ้
ใครมันเกิดชุดเกราะวะ
เอาให้สุดจบ
แต่รู้นะใคร
เอาให้สุดจบที่กู
พี่ดี ที่หน่วยรบพิเศษหนึ่งต้อนรับเราเสมอนะพี่เมนะ
นี่คงเป็นแผลที่ความที่สุดที่คุณเล่นมาเลย
แผนบ้าบอคอแตก
เฮ้ยชิบหายหรือไม่
เอาวางไม่ได้โลกตัวเยอะบัง พี่จะเก็บโลกตัวเยอะหน่อยเก็บวางไม่ได้
ตรงนี้มันเหมือนมีปีที่รู้ไม่ทัน เฮ้ยนี่ตรงนี้มานี่มานี่มานี่ตัวสองตัวสองตัวสามตัว สามสามนี่สามนี่สาม
อย่าวางใกล้นะวางในแถวตัวประกัน
เดี๋ยวลมเดี๋ยวลม
เพราะเดี๋ยวผมปาไอ้ของ
โอ้ยแก กะลีกะลีกะลี
เดี๋ยวลม เดี๋ยวลมควันหมู
ระเบิดมันนับมันระเบิดใส่โกโยมันนับว่า
ไม่รู้
น่าจะเป็นกลัว
ฝั่งกูมีคนข้อตก
ไปพอแล้วพอแล้วหน่อย
เขาขาดอ่ะพี่
อาซามิอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะอาซามิอย่าเพิ่งกดนะ โอเค
มีโดนมามีโดนมา
ชิบหายกูกลับแล้ว
ไอ้เพิร์ด พี่ว่าพี่เอา
หน้าต่าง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 ตรงหน้าต่าง
ปามา ปามาขอปามา
นี่เป็นแผนที่เฮ
อะไรเนี่ย
เป็นแผนที่เฮมากเลย
ไหนวะ หน้าต่างเงียบเลยเข้า มาเข้ามายัง
อยู่กับตัวประกันตายไปกับตัวประกัน
อ้าวเรียบร้อยหลุด
ฮะ
ผมหลุด
อ้าว
เฮียแล้ว
พี่โดมาระวังด้านหลัง
ได้
บันไดไอ้ตรงที่ผมอยู่เมื่อกี้เนี้ยมีคนเจาะ
ทำลายกับดักที่ดี โอเคด้านหลังเราปลอดภัย
ไปแล้ว
สเปซนะต้องภูมิใจในตัวคุณ
บอลไอ้เหี้ยหลัง
คนล่า
อะไรเนี่ย
กูเป็นคนล่ากู
อะไรเนี่ยนี้
อาซามิเราคุ้มกันตรงนี้ให้นายอย่างเลยนะเนี่ย
บอลคืออะไรอ่ะ
อาซามิบุดูไปดูประตูนั้นไปเดี๋ยวผมดูประตูนี้เอง
จะเข้านะจะเข้าตัวนึง ตีนะระวังตีนะ
ยื้อได้ยื้อได้ก็พอพี่
คือกะตายไป
ไม่ใช่ปลาไหมพี่ไม่ใช่ปลาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้ปลาไหมกันมันบุก
มาแล้ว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 
ตาย
มาสามตัวมาสามตัวสามตัวสามตัว
เล็งตีนนะพี่ทึบเล็งตีนไปนะพี่
โอ้ยเดี๋ยวบอกเล็งตีน
มันพร้อมบุกแล้วมันพร้อมรัด
พี่ซุดแกพี่เล็งตีนเนี่ยเดี๋ยวปัญหาเนี่ย
เล็งแบ่งกันซ้ายขวาแบ่งกันซ้ายขวา ดวลซ้ายขวา
นี่ไง
อุ้ยเชี่ย
แม็กกเนต
โอ้ยโอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้ยห่วงสอง
ไอ้เหี้ยพี่ซุดมีตัวล้ม
ผมล้มผมล้ม โอ้โห
กู ตัวกันตัวกันอยู่กู
ตัวประกันเหนื่อยวะตัวประกันทำอะไรอยู่วะ
ตัวกันอยู่กู
โอ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
คอทำไมวะ เอามันเคาะมันเคาะดีกว่าโอ้โหโอ้โหนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองอะ
ถ้ามังกรไม่หลุดนะเมื่อกี้เนี่ย
ใครสั่งใครสอนไอ้ โอ้
มันจะรู้ไหนเอาสักรูดิ
เสียหลัง
ใครเอาอะไรมังกรเป็นไร
ไม่ผมจะอ้อมหลังแต่มี Castle อ่ะมี Castle บังอยู่
เอา
แล้วยังไงเนี่ยจะไปยังไงเนี่ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้มันไปแล้วไปแล้ว
มาจากไหน
พี่มังกรมาช่วยผมด่วนเลย
มังกร
คีบีเข้า
โอเคบีมาแล้ว
มังกรตรงผมตรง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 ปีมันโหลสุดอยู่ไปมังกรไปแล้วไปหามังกรแล้ว
ไอ้เหี้ยแจ็คเข้าปิงกูอีก
จะมาจากทางฝั่ง
ก่อนมันมาตรงนี้ผมอยู่นี่
เล่นซ่อนแอบไงเนี่ยกูถามจริง
พี่มังกรมาช่วยผมเลยดิ
นี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
มาแล้วมาคู่คู่คู่เอาคู่มาคู่คู่มาคู่คู่เลยคู่เลย พื้นตรงนี้อีกคู่เลยมาคู่มังกร
อัดเลยอัดเลยอัดเลยเลยอัดเลยนั่นแหละ
โอ้
โอ้โดนพี่มังกรลัด
วิ่งมาเจอคาโซ่ วิ่งมาเจอตรง Castle เหวอเลยไปต่อไม่ถูก
เอาไปกันมันแท้ๆเนี่ย
ผมจะ
กันมันหรือกันโอ้ยห้องเยี่ย
เชียห้องเนียมากเลย
เผื่อแบบ แฝงไงเผื่อแฝงมันมีประตูอยู่ตรงนั้น ลงมาปุ๊บเจอ
จะฆ่าตรงกลางไม่ทีม
เจอกำแพงมาเรีย
ไปไม่ได้
มาก
เมื่อกี้มีคนถามใช่ไหมว่าไอ้ของ Castle อยู่ไหนใช่ไหม เห็นประตูด้านหน้าสามบานนั่นนะครับผมนั่นแหละ
ไอพี่ใช่ผมมาเจอแล้วผมก็อึ้งไปสักแป๊บนึง อึ้งไปสักแป๊บนึงแบบ
ก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหนอะ
พี่ติดเยอะแยะพี่
ในห้องดิพี่
โอ้ยจะโดนเพื่อนยิง
เฮ้ยตอนนี้
ตอนพี่หัวแตก ตัวสุดท้ายอยู่นี่
เรียบร้อย
พี่ตัวเจ๊
โอ้โห
พี่ตัวโดนปืนกลหนักสองตัว
พี่ตุ๊ดทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าหัวเพื่อนเลยพี่เมื่อกี้เราไม่เข้าหัวเพื่อนเลย
เนี่ยไอเนี่ยไอจริงๆนะเนี่ยตาเนี้ยขอเลยไปดู replay ก็ได้ฮะผมอ่ะสองรอบเลยไอเกมหนึ่งกับเกมสอง Castle อ่ะแบบสองเกมติดเลยผมเห็นอ่ะ ไปดูเลยดูเลยคุณทีมดูเลย
เอาไหม
โอ้ my god
แต่ตอนเนี้ยสำหรับใครที่มีงบน้อยประมาณแค่ 3,000 กว่า แนะนำหน้า Steam ซื้อ 3 แค่ราคาประมาณ 2,600
อุ้ยคุ้ม
เพราะว่ามันจะหารแล้วเหลือตัวประมาณ 700-800 เท่านั้น
ซื้อเลยซื้อเลยเฮียกูปั่น
ก็จะไม่ได้บอกมีคนบางคนแถวนี้เว้ยหลายคนแหละในเนี้ยแม่งเบิกก็ประมาณไปแล้ว
ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยตังก็ตังกูใครจะยุ่งแหละใช่ไหม
เออ
พูดมี
สักพักหนึ่งโดนเร่งออกจากบ้าน ทุกคนครับผมมาเร็วมาเร็ว
ไหนมาไหนพี่เขียวอือพี่ไหน
ผมบอกเลยชั่วโมงเนี้ย ผมไม่ห้ามเลยแล้วผมไม่
ไอ้นี่เขียวจริงๆนะพี่เขียวเกินด้วย
เขียวเขียว
นี่พี่พี่อยากจะโม้นี่พี่นี่
อะไรอ่ะ
พี่เป็น
ปืนไปกูซิ
โอ้โห เฮ้ยคุณธนาชอบนะคุณธนาชอบอ่ะ
น่ารักอันนี้
ไปทำงาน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 
ซี่อันนี้มันหมดเขตขายอย่างนี้
ยัง
ฟูซี่ของทีมไทย
อ๋อ shit
จริงจริง
ยกแผงเลย
ผมจำ
โอ้ยอีแคทเอ้า
แล้วนะ
อย่าดู replay อ่ะ
ออกเลยอ่ะ
ปิดคิวมันกี้ปิดคิวยิงหัวไอ้
เอ้าเฮ้ยปูตินมา
ยังอยู่ห้องซ้ายไป
สองตัวนั่นในห้อง
บีพี่ต้องตีบี
มีข้างนอกมีทั้ง มีข้างนอกมี
สุดท้ายไม่ตายพี่สุดหยิบไปพี่หยิบเลยหยิบเลยเฮ้ยครบ สุด
เก็บสิ
ครับพี่กดครับ
ไปแล้ว
เจเกอร์ครึ่งหนึ่ง
วิ่ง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 
หายแล้วหายแล้ว
เอาตัวประกันไปดู
โมยตัวเดียวสอง